สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตาม Mayu เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปการทำนายดวงคาดการณ์นะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของ สิบสอง นักษัตรนะคะ ดูการงานการเงิน ความรักสุขภาพ สถานการณ์รอบๆตัวนะคะ คราวนี้เราจะมาดูนักษัตรปีกุลนะ ปีกุลหรือปีหมูจะเป็นผู้หญิงเป็นธาตุน้ำผู้หญิงขี่หมูนะคะ ส่วนปีอื่นๆ ชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกละกา ปีจอทำให้เรียบร้อยนะคะสำหรับท่านสมาชิกที่ยังไม่ได้เข้าไปเช็ค อยู่ในลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ ส่วนคลิปนี้จะเป็นคลิปปีกุล ซึ่งเป็นนักษัตรสุดท้ายที่จะทำนายในดวงคาดการณ์นะคะนะคะ การทำนายนะ เราจะใช้ไพ่พรหมยานนะคะในการทำนาย สิบสอง นักษัตรนะคะนะการทำนายเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะ โดยรวมๆ เพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสนะคะ บางท่านอาจจะเจอเรื่องราวที่ไม่สบายใจนะก็อย่าเก็บเอาไปคิด เราก็คอยตั้งรับกับมัน แล้วก็คอยที่จะแก้ไขมันนะคะนะแล้วก็เรื่องราวที่มีความสุขก็แฮปปี้นะ เสริมบุญตัวเองนะคะ ถ้าเจอเรื่องราวดีๆก็ยิ่งจะต้องเสริมบุญตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้น โดยการทานศีลภาวนานี่แหละนะคะนะอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ แล้วก็แผ่เมตตา แผ่เมตตาให้ตัวเองด้วยนะคะ จะได้มีความสุขนะคะ กับเรื่องราวต่างๆ ที่มันจะไปในทิศทางใดก็ตามนะ เราก็ทำนะคะ เพื่อตัวเราเองนะคะ บุญกุศลสิ่งที่ได้สิ่งดีๆก็คือตัวเรานั่นแหละสำหรับปีกุลนะแนวโน้มดวงคาดการณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย จริงๆแล้วชาวปีกุลนี้สบายๆนะ เจ้าชะตายังแกร่งอยู่นะ ดวงของชาวปีกุลยังแกร่งอยู่นะ มีเรื่องราวดีๆ มีอ่าเขาเรียกว่าสถานการณ์ที่มันอ่าได้รับความเมตตาหรือบุญกุศลนี่แหละ จากชาวปีกุลเนี่ย บางท่านเนี่ยชอบทำบุญเป็นกิจวัตร บุญกุศลหนุนนำ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวทำให้คุณมีเรื่องอึมครึมก็เรียกว่าวิตกกังวลหดหู่ใจนะ เหมือนกับมีเรื่องราวตกเป็นแพะรับบาป หรือเรื่องถูกโกง หรือโดนคดีต่างๆก็ตามนะคะ บุญกุศลจะหนุนนำให้คุณผ่านวิกฤตนี้ไปในปีหน้าเนี่ยนะนะคะ อย่างแน่นอนนะคะสำหรับชาวปีกุลนะ จริงๆแล้วชาวปีกุลเนี่ยเป็นคนที่ช่างใจดีเหลือเกิน ทำอะไรก็ด้วยความจริงใจนะคะ สบายๆเต็มใจนะ แคร์ความรู้สึกของคนอื่นด้วยนะ ชอบช่วยเหลือชอบอาสาเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวอย่างโน้นอย่างนี้ ทำได้ไม่ได้ค่อยว่ากันนะ คือไม่อยากให้ใครผิดหวัง คือเป็นคนช่างเอาอกเอาใจว่างั้นเถอะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องผิดพลาดบ้าง เพราะไอ้ความที่แบบอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะรอบคอบนี่แหละ นะ ก็คือไม่ชอบพิธีรีตองเท่าไหร่สำหรับชาวปีกุลหรือปีหมูเนี่ย แต่ว่าชอบเหลือเกินชอบช่วยเหลือคนอื่นจริงใจ จึงเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนรอบข้าง นะคะ แม้ว่าสถานการณ์ของ เอ่อสิ่งที่เป็นอยู่นะในใจของตัวเองอาจจะมีเรื่องที่แบบ เหงาเศร้าวิตกกังวลนะนะมันเป็นอย่างนั้น มีเรื่องคิด โลเล จิตใจไม่แน่นอนนะ เอาไงดีกับชีวิตในปีหน้าเนี่ย นะเอายังไงดี อ่า คิด หาทางออกนะเป็นอย่างนั้นนะชาวปีกุลในปีหน้านี่เป็นอย่างนั้น บางทีก็ระแวงไปซะหมด จริงๆแล้วตัวเองนะเป็นคนที่แบบ คือถ้าจะมองอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ค่อยจะไว้ใจใครง่ายด้วยเหมือนกัน แต่ชอบช่วยก็จริง นะ ด้วยความจริงใจแต่ว่า มันก็เหมือนกับว่ามีเรื่องราวที่ตัวเองน่ะ เก็บเอาวิตกกังวลในลักษณะของ เอ่อ ใจดีเกินไปนี่แหละ บางทีช่วยเหลือเขาจนตัวเองต้อง ตกเป็นแพะรับบาปนี่แหละ ทำให้ตัวเองต้องหดหู่ มีเรื่องวิตกกังวล มีเรื่องราวที่จะทำให้ไม่สบายใจอยู่บ้าง การถูกโกงบ้าง เรื่องหดหู่ใจบ้างนะ อืม สุขภาพบ้างในบางท่านนะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปซะ แผ่เมตตาให้ตัวเองด้วยนะคะ จะได้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นขึ้นไป นะ ถ้าจะมองในลักษณะของงาน งานของชาวปีกุลเนี่ย ทำไปได้ คนที่ทำอยู่แล้วนะคะ ไปได้เรื่อยๆนะ บางท่านนะคิดจะลาออกจากงาน หางานใหม่ก็ยัง ลมพัดลมเพอยู่นะ ก็คือยังเลือกยังตัดสินใจไม่ได้ ในบางท่านว่าจะ ทำงานอันนี้ต่อไหม อยู่ต่อไหม อะไรประมาณนี้ ถ้าคิดจะออกก็อย่าเพิ่งไปลาออกนะคะ ให้ได้งานใหม่ก่อนค่อยตัดสินใจ นะ ในเรื่องของการเดินทางไปทำงานก็เหมือนกัน บางท่านอาจจะมีการเดินทางทำไปทำงานในที่ไกลๆก็ระมัดระวังการถูกหลอกได้นะคะ เรื่องการงาน การเงิน การลงทุนทำกิจการต่างๆเนี่ย ดูให้ดีๆนะคะ นะ ช่วงนี้อย่าพึ่ง ยิ่งเป็นคนเชื่อคนแบบไว้ใจง่ายคือแบบแม่มากเรื่องอะนะ ใจดี นะ บางทีเราก็ในช่วงปีหน้าคุณต้องหนักแน่นให้มากขึ้น ตัดสินใจหาแนวร่วมเข้าปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มันจะได้ไม่เกิดปัญหาในเรื่องของ ลักษณะของการ เอ่อ ถูกโกงหรือว่าเป็นเรื่องราวคดีเข้ามาเนี่ยนะ นะ หรือหลอกในให้ไปลงทุนเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีๆ นะคะ มันทำให้คุณจะต้องมีเรื่องราวที่แบบ อ่ะ ต้องคิดนะวิตกกังวลเศร้าอยู่ในใจอ่ะนะเป็นอย่างนั้นแต่การมองของคนอื่นเหมือนกับว่าชาวปีกุลมีความสุขเหลือเกินจริงๆในใจก็มีเรื่องราวเข้ามาทำให้ตัวเองวิตกกังวลไม่น้อยเลยนะความวุ่นวายความฉุกละหุกในปีหน้าเนี่ยนะ นะ การลงทุนก็ถ้าบอกขยายกิจการอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งขยายกิจการนะคะ แต่การทำลงทุนไปแล้วก็ปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยนิดนึงนะแล้วก็หรือบางท่านอาจจะ ทนอยู่ในที่ แหล่งทำมาหากินนี่แหละอ่าก็ปรับเปลี่ยนไปแล้วอดทนไปแล้วมันจะดีนะคะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะ จะดีขึ้นอยู่นะคะ แต่ว่าอย่าใจร้อนในบางสิ่งบางอย่างนะการตัดสินใจบางอย่างอย่าใจร้อน นะคะ อืม จริงๆชาวปีกุลก็มีความเฉลียวฉลาดในการคิดอยู่นะแต่ว่ามันเป็นช่วง เป็นช่วงที่คุณแบบจิตใจโลเลน่ะมันเลยไม่ไม่มีความมั่นใจอ่ะนะคะในการที่จะตัดสินใจ แล้วก็ความใจดีหรือเชื่อคนง่ายเนี่ยต้องระมัดระวังนะจะเกิดปัญหาทีหลังได้ ในเรื่องของการเงินก็พอหมุนเวียนนะในปีหน้าเนี่ย ได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้อุปถัมภ์ หรือบุตรหลานบริวารนะถ้าคนอีกวัยหนึ่งนะ อ่าก็ให้การช่วยเหลืออยู่นะ บุตรหลานหรือบริวารก็ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรมากนักนะคะตอนนี้ก็ผ่อนคลายลงเยอะนะไม่มีปัญหา อ่า หนักใจอะไรมากจะมีบ้างกับ อาจจะเป็นบางท่านอาจจะมีบุตรขึ้นมาหรือต้องรับผิดชอบบุตรนี่แหละนะคะ อ่า มันทำให้คุณแบบ อาจจะ จิตใจโลเลว่าจะเรื่องงานด้วยแล้วก็เรื่องที่จะต้องดูแลบุตรอะไรประมาณนี้นะในบางท่านนะคะ เนี่ย แต่ก็ยังอยากทำงานอะไรประมาณนี้ <laughs> ชาวปีกุลเป็นอย่างนั้นแหละนะ ความขยันขันแข็งจริงๆชาวปีกุลไม่ใช่ว่าปีกุลจะมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ รูปร่างอ้วนท้วนนี่ไม่ใช่นะบางกุลบางท่านเนี่ยอาจจะ ผอมแห้งแรงน้อยก็มีนะเพราะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีโดยเฉพาะ ในช่องปากนะหรือระบบของ อ่า ปอดนะประมาณนั้นนะคะหรือเป็นในลักษณะของการเดินการเดินอ่ะเขาเรียกว่าทางเดินของลมหายใจเนี่ยนะมีกลิ่นปากปวดฟันปวดตา เนี่ยระบบประสาทความเครียดต้องระมัดระวังนะคะอย่าเครียดมากให้มันดำเนินไปลดการใจดีของคุณลงบ้างก็ดีนะก็คือฟังฟังไว้ในปีหน้าเนี่ย ฟังฟังไว้อย่าเพิ่งลงมือทำนะเอาไปตัดสินใจก่อนไม่ใช่ว่ายิ่งชอบอาสาด้วยชอบช่วยเหลือชอบเอามาโน่นเดี๋ยวฉันจัดการเดี๋ยวนึงเพราะฉะนั้นคุณต้องอย่าเพิ่งรับปากนะเอาไปคิดก่อน นะปรึกษาหารือคนรักหรือผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนนะประมาณนั้นนะคะในปีหน้าเนี่ย นะในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภก็มีโอกาสได้อยู่นะคะ ได้กับบริวารนี่แหละหรือได้รับมรดกหรือได้รับ โชคลาภแบบฟุกๆนะอันนี้มันก็แล้วแต่ บุญแต่ละคนนะคะเรื่องโชคฟุกๆเนี่ย ก็มีเข้ามาบ้างอยู่นะคะแต่มันเป็นเรื่อง อาจจะไม่เยอะอาจจะเป็น อพอประมาณอะไรประมาณนี้ นะคะ แล้วก็อีกอย่างการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยกล้องรัดเข็มขัดหน่อยก็ดีนะบางบางสิ่งบางอย่างก็ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่น้อยนะคะสำหรับชาวปีกุลเนี่ย มีน้อยก็ใช้ไปตามที่ตัวเองมีตอนนี้มีมากก็ใช้ตามที่ตัวเองมากนะมันเป็นอย่างนั้นก็คือมีน้อยก็ต้องประหยัดนะมีมากก็ต้องประหยัด เก็บบ้างอะไรประมาณนี้นะ ไม่ใช่มีเท่าไหร่ก็จ่ายมันไปให้มันหมดนี่นะเราก็ต้องประหยัดรัดเข็มขัดตัวเองนะชาวปีกุลจะได้ไม่ต้องมีเรื่องกังวลใจหรือหดหู่หรือโลเลหรือแบบ จิตใจว้าวุ่นอะไรประมาณเนี้ยนะ นะ อย่างที่บอกไปนะการเงินก็พอมี ในช่วง ไม่ว่าจะเป็นครึ่งปีแรกหรือครึ่งปีหลังก็พอมีนะคะเรื่องโชคลาภฟุกๆนี่แล้วแต่บุญ แล้วก็ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะเริ่มมีความมั่นคงมากขึ้นนะในการใช้ชีวิตนะหรือประกอบอาชีพอะไรก็ตาม นะมันจะมีความมั่นคงมากขึ้น นะคะบริวารก็ดีใช่ไหมบางครั้งอาจจะพูดกระโดดไปกระโดดมามั่งไม่ว่ากันนะคะบางทีมองเห็นตำแหน่งไหนก็พูดไป นะ นะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของความรักความรักยังผูกพันกันดีอยู่นะ ยังเป็นคู่ที่ ส่งเสริมกันอยู่นะคะถึงแม้จะมีปัญหาอยู่บ้างเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะความรักของชาวปีกุลเนี่ยคนรักนะเป็นอะไรที่ดีอยู่แต่ตัวชาวปีกุลเนี่ยค่อนข้างจะร้อนรุ่มหรือโลเลหรือหดหู่คิดหลายเรื่อง ระแวงไม่ไว้ใจหลายเรื่องสารพัดนะ แล้วชอบชวนทะเลาะอีกต่างหากเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นในปีหน้าเนี่ย หรือกำลังดำเนินอยู่นี่ก็ได้หรือบางท่านอาจจะมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นนะมีความรักผิดเข้ามาเนี่ย นะคะ หรือมีเรื่องราวนี่แต่ก็ยังมียังไม่ไปไหนนะเพราะว่ามันยังมีภาระผูกพันกันในเรื่องของบุตรสำหรับคนที่มีคู่นะส่วนคนที่เป็นโสดนะ อาจจะเจอคนรักที่ดีนะนะคะคนรักเป็นอะไรที่ดีมากเจอนะคะ แต่ว่าชาวปีปีกุลนี่ค่อนข้างจะ ยังคิดอยู่จิตใจยังว้าวุ่นยังไม่ได้ตัดสินใจที่อยากจะมีใครแต่คุณจะเจอ นะคะในช่วง ปีหน้านี้เจอคู่รักแน่นอนสำหรับคนโสด ในบางท่านที่ มีคนรักที่ดีมากๆนะดวงชะตาของคนรักมันเป็นในลักษณะของ เป็นการเริ่มต้นชีวิตชีวิตที่ดีนะคุณจะได้โชคจากคนรักนี่แหละคนรักจะได้ ยังให้การเขาเรียกว่าสนับสนุนช่วยเหลือ นะดูแล นะคะหรืออุปถัมภ์อยู่ว่างั้นเถอะ แล้วตัวของคนรักเองก็เป็นดวงชะตาที่ดีเป็น อ่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตที่ดีนะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานตำแหน่งอะไรก็ตาม นะปีหน้าเป็นปีที่ดีมากสำหรับคนรักของ ชาวปีกุลนะ ไปอย่างนั้นนะปีกุลเนี่ยนะ ในช่วงครึ่งปีหลังอาจจะ ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพหรือการตัดสินใจออกบวชนะหรือการตัดสินใจในเรื่องของความรักบางท่านที่มีปัญหามากๆในเรื่องของความรักเดี๋ยวจะ ทำนายให้อีกครั้งหนึ่งนะคะจะไม่เจาะรายละเอียดนะก็ไปดูในการเจาะรายละเอียดความรักโดยตรงนะคะ อันนี้มันเป็นคลิปของการทำนายโดยภาพรวมนะคะ นะคะ เนี่ย ชาวปีกุลน่ะ ถ้าจะมองในลักษณะของเจ้าชะตาน่ะยังมีคือเขาเรียกว่า ยังมีบุญอยู่อ่ะบุญหนุนนำน่ะบุญส่งเสริมอยู่บุญเก่าส่งเสริมคุณอยู่นะเป็นอย่างนั้นถึงจะมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นการโกงหรือว่าการ ฟ้องร้องหรือเป็นเรื่องของความรักหรือเรื่องการเงินก็ตามคุณ ยังจะได้รับการช่วยเหลือหรือหรือว่ามันจะผ่านพ้นไปว่างั้นเถอะ นะคะมันมีเรื่องทำให้คุณต้องคิดมากหดหู่ระแวงไปซะหมดนะ อ่า มันเป็นอย่างนั้นเนี่ย นะเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดมันมากนะอย่าให้มันเข้ามานะคะราหูเนี่ย มีเรื่องไม่สบายใจเรื่องหดหู่เรื่องวิตกกังวล เรื่องฟ้องร้องหรือตกเป็นแพะรับบาปเนี่ยคุณเอามาคิดเนี่ยเพราะความใจดีของคุณคุณอาจจะถูกเขาโกงได้หรือตกเป็นแพะรับบาปได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะแต่อย่างไรก็ตามคุณก็จะผ่านวิกฤตนะ คุณจะได้รับสิ่งดีๆแม้กระทั่งโชคลาภหรือเรื่องของมรดกเนี่ยก็ยังได้รับ นะการอยู่กันเป็นครอบครัวก็ถือว่ามีความสุขดีในบางคู่สิ่งที่สำคัญก็คืออารมณ์ระมัดระวังเด็ดขาด การอวดดีหรือการถือหรือการยกตนข่มท่านนี่ต้องระมัดระวังนะชาวปีกุลในปีหน้าเนี่ยนะ นะเพราะฉะนั้นอ่อนน้อมถ่อมตน จะเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับชาวปีกุล นะคะ นะ เรื่องสุขภาพก็อย่างที่บอกไปแล้วนะระวังระมัดระวังช่องปากเนี่ย นะอาจจะมีกลิ่นหรือว่าปวดฟันปวดตา หรือว่าทางลมลมหายใจเนี่ยโรคปอดโรคอะไรเนี่ยนะหรือความเครียดหรือเกี่ยวกับระบบประสาทต้อง เนี่ยแหละเพราะว่าคุณคิดมากไงมีเรื่องราวต่างๆแต่พลังในชีวิตของคุณยังมีพลังที่ดีอยู่ไง เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีไอ้ อ่าพระราหูเข้ามาก็ตาม ในจิตใจของคุณมันมารบกวนเหลือเกินแต่พลังของคุณยังมีพลังบุญยังส่งยังเป็นอะไรที่ดีอยู่นะคะ พระรัศมีเนี่ยเจ้าชะตาเนี่ยถือว่า มีพลังบวกที่ดี นะแล้วก็คนรักก็ยัง เป็นอะไรที่ดีกับ เป็นอะไรที่ดีอยู่นะคะ นะ นะ บุญกุศลหนุนนำส่งเสริมเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น แม้กระทั่ง ได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่เพราะนั้นเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงนี้ นะคะถึงแม้จะมีเรื่องราววุ่นวายในรอบปีนี้ก็ตามฉุกละหุกนะคุณก็ยังได้รับการเมตตาหรือจิตใจของคุณก็มุ่งมั่นไปทางกุศลอยู่นะคะ นะคะถึงจะมีเกี่ยวกับ จิตใจว้าวุ่นโลเล เรื่องอะไรต่างๆโอ้สารพัดเข้ามาอยู่ในความคิดของคุณเนี่ยนะคะมันมันเป็นเรื่องราวที่ฉุกละหุกเข้ามาเนี่ย แต่คุณก็ยังมีพลังที่ดีเข้ามาอยู่ก็คือมีสติในการที่จะตัดสินใจอยู่ นะเพราะฉะนั้นเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือนะโชคลาภก็ยังเข้ามาอยู่นะคะ นะ เนี่ยโชคของชาวปีกุลนะทั้งแม่นางกวักแล้วก็พระแม่โพธิ์ศพรวมทั้งมรดกด้วยนะก็จะได้รับมรดกอาจจะเป็นการ ได้ของมีค่านี่ก็ได้นะคำว่ามรดก นะเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นอย่านะคะอย่าอย่าทิ้งการทำบุญนะคะซึ่งชาวกุลเนี่ยก็ทำเป็น เป็นกิจวัตรอยู่แล้วในบางท่านนะแต่ก็ ในช่วงนี้อาจจะห่างๆกันห่างๆไปบ้างเพราะนั้นทำได้เท่าที่เราทำได้ทำตามกำลังเรานะคะบุญกุศลเนี่ยส่งเสริมตัวเองอย่าให้ไอ้ตัวเนี่ย ความเหงาความโลเลจิตใจว้าวุ่นเนี่ยมันมาเข้ามาเนี่ยอย่าให้มันเข้ามานะคะปีหน้าสกัดมันออกสกัดมัน หรือมาก็ให้มันเบานะคะปัญหาให้มันเบาๆลง ด้วยบุญกุศลของคุณนี่แหละ นะคะลบล้างมันให้มันเบาอย่าให้มันมาถึงนะให้มันไปก่อน มีเรื่องราวต่างๆให้มันเบาๆลงสิ่งที่ดีๆก็ส่งเสริมให้มันดียิ่งๆขึ้นนะในปีหน้าเนี่ยนะ นะโอเคนะคะสำหรับท่านสมาชิกทุกๆท่านนะสำหรับปีกุลหรือปีไหนที่ยังไม่ได้เช็คก็ไปดูในลิงก์ข้างล่าง นะคะอย่าซีเรียสกับการดูนะคะท่านไหนไม่ชอบผ่านไปนะคะ นะส่วนคนที่ชอบกันเหมือนเดิมนะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อนะคะจะได้ ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ